สวัสดีครับ เจอกับต้อมโสเก่งซาวนะครับ ต้อม SJ Sound ขอนแก่นครับผมนะครับ เรามารีวิวกันนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดยอดนิยมนะครับ EXAD ยกชุดครับนะครับ 52,900 บาทนะครับ ในชุดนี้นะครับผม ก็มีงานติดตั้งนะครับ ก็คือเป็น ตู้หลัง นะครับของรถเก๋งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอก sub EXAD นะครับ SJ Super Series นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ตู้สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หลุมยางอะไรนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ผมใส่ของได้นะครับ ใส่หลุมยางอะไรไม่น่าจะได้แล้วนะครับ ผม ก็เป็นชุดนี้นะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ ชุดข้างใน นะครับผม เป็นลำนี้ก็ยังเน้นกล่องโมบายอยู่นะครับ เน้นในการฟังในรอบทิศทางนะครับ รอบทิศทางเพราะอะไรครับผม เพราะนะครับกล้องมันอวยเลยครับพี่น้องกล้องมันอวยทางไหนเลยนะครับ ผม แล้วเราก็มีปลั๊ก Speakon นะครับถอดออกถอดเข้าได้นะครับผม แล้วก็มาดูชุด control ด้านหน้านะครับผม เป็นชุดแหลม EXAD นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ลำโพง 6.5 เน้นเรียบหรูดูแพงครับ ฟิวนะครับ แล้วก็ระบบทุกอย่างนะครับ ลงตัว นะครับลืมไปปีนะครับ เอาไว้ตรงไหนสำหรับรถเก๋งเราเก็บงานแบบไหน งานเรียบๆหรูๆ นะครับสวยๆดูแพง เรียบหรูดูแพงต้องที่นี่ที่เดียว นะครับมา รีวิวระยะไกลตอนนี้ port ข้างในนะครับ สู่ตู้นะครับ ก็เป็นสูตรที่ น่าค้นหา นะครับ ก็เป็นสูตรที่ ยิง port ในนะครับ ก็มารีวิวกันครับ อยู่ในระยะ 10 เมตรนะครับ
ฉันรู้เวลาที่ฉันไม่อยู่ เธอก็ไป ถึงฉันอภัยให้เธอเท่าไร ยังเหมือนเดิม และตอนนี้ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำตอกย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เพลงสุดท้าย ไป จากฉันให้ไว คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อย อย่ารั้งฉัน สิ่งที่ตัวเธอกระทำในวันนี้
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับต้อม SJ Sound ขอนแก่นด้วยครับขอบคุณมากครับเจ้า